เฮ้ยน้องมือธรรมีสิทธค่าดีๆที่จะมาแนะนำน้องสำหรับผู้ใดที่มีปัญหาในเรื่องของเส้นผมอ่ะว่าจะเป็นผมล้นผมบางผมแห้งเสียแตกปลายหรือว่าหัวล้านกับมาพันน้องสามารถที่จะใช้ได้เลยเน้องตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่ารักษาเส,ส,ส้นผมโดยตรงจุดเลยเน้องผู้ใดที่มีปัญหาเหล่านี้สามารถใช้ได้เลยเน้องหัวล้านกับมาพันนี่ตัวนี้เป็นสูตรเฉพาะคนที่หัวล้านกับมาพันเลยเนาะและกับคนที่ผมล้นเนาะการที่ผมล้นเนาะเกิดมาจากปัญหาหลายๆอย่างน้องว่าจะเป็นความเครียดอ่าความเครียดเน้องนอนเดิกเนาออ่ะ พักผ่อนพอเพียงพอและอีกอันหนึ่งก็คือเขาเขากินเขาดื่มซิงมึนเมาหลกับในผมมันล้นคือกันเนาะแลวอีกอย่างหนึ่งบางคนก็มีหัวร้านในเรื่องของกรรมพันเนาะกรรมพันธที่ในผมล้นที่ในผมบางเนาะสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยเนาะพอตัวนี้เนาะเป็นสเปรย์ที่วบาตอบโจทย์ของคนที่ว่าหัวร้านกรรมาพันุแล้วอยากจะปลูกผมเนาะตัวนี้มันจะไปกระตุ้นเซลล์ห้าผมให้เส้นผมเกิดขึ้นมาใหม่เนาะตัวนี้เป็นสูตรออนยนเนาะแมลลังคอดก็สามารถที่จะใช้ได้เด้อแมลลังคอดก็คือว่าประมาณแบบเขาเจ้าเกิดลูกแล้วแบบ ลูกได้ประมาณ4 5เดือนใช่ไหก็สามารถที่จะไสดได้เนาะตัวนี้บ่ฟ้าเซอร์เด้อเดี๋ยวเฮาสิมีรีวิวลูกค้าให้เบิ่งเด้อวา่าเห็นผลแท้บ่เฮาสิเอารีวิวที่ว่าลูกค้าใซดประจําเลยเนาะวะ่าแต่ละคนน่ะใซดแล้วเห็นผลอีหลีเนะาะเดี๋ยวไปเบิ่งรีวิวกันเลยเนาะฮะเนาะอันนี้เป็น,อ,น,น,ปนอ่าลูกค้าประจําอยู่เขตบางเบี้ยของเฮาเนาะอย่าฟังรีวิวของเพิ่นเลยมันปรุงหลายแล้วไปดูไมได้นะครัะฝากเลขอันนั้นบัญชีมาเลยจีอุ่นให้ดอกแต่อ้ายเป็นไซด์เห็โอเควันเจ้า โป้งเราบ่โป้งหลายผมเรานะตะกี้ลน่นมาซ่านจนสิเกือบส,สิมุดพุดน่นแหน่เข้าไปหลายแนวแล้วก็พุ่นถือไซฟ์พุ่นไซฟ์ถือรุ่นนี้ด,ด้วยขอบใจนะเจ้าโป้งเพื่อนแดงๆอ้นๆท่านเกือบคงซื้อมาดำแข็งขึ้นก็พุมนะแม่เลยมันจะคอยโป้งขึ้นมาอะไรนี่เป็นลูกค้าประจำเสียงขวบอนอนสเปริปุ่มเสียงขวบไม่ได้สะดวกา,วท,าที่ว่าไซฟ์มาที่ว่าได้ไม่ได้ได้จ้า น้าเพิ่นก็บอกว่าเห็นผลดีอยู่ลูก้าไส่หลายคนจะเห็นผลดีเจ้าไส่จะเป็นลูก้าประจําเลยตอนนี้ใส้ยังบ่เหมือนกองอยังประมาณน้อยนิดนิดเทว่าบ่เหมือนกองก็เห็นือว่าเห็นผลใหม่อยู่เนาะเจ้าน้าเพิ่นก็สร้างฮาตลอดเลยเนาะตัวนี้เพิ่นใไส้เป็นปีแล้วเนาะน้เฮาเพราะว่ามันใส้แล้วมันเห็นผลมันใส่คักเนาะให้ผมบั่นเพาะผมทั้งหน้าปัา้งปั่นในลูกบอลแต่ว่าน้ำแบบ ผมแบบทั้งหน้าเนี่ยล้นออกจุดเดือดเลยแล้วเพิ่นจะถ่ายหูไม่เบิ่งนเนาผมตอนนี้ซี่โคโรเกรดีออกมาแล้วแบบผมยาวขึ้นเนาะทั้งหน้าเนี่ยเพิ่นจุดใส่ใกิบหนีไปเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นเหตุวิดีโอมาให้เบิ่งพร้อมเพื่อเป็นแบบให้มั่นใจเลยว่าตัวนี้ของเขาใส่แล้วเห็ผุผลดีดีเนาะปลูกผมได้ดีดีเบิร์นผมโปรงหลายแล้วกันอ่าตีมผมหลายจนเลยลออิปนี้ไว้เพราะว่า นนั่นก็คือเป็นการยืนยันเป็นรีวิวของลูกค้าเนาะที่ว่าเขาขอเนี่ยเพิ่นแล้วเนาะแต่ละคนที่ที่เขาถามไปเนาะก็คือเขาขอเนี้ยเพิ่นแล้ว่าขอเนี้ยเป็นรีวิวให้ทุกคนฟังเดอเ์ื่อลูกค้าคนอื่นเพื่อที่จะเพิ่มความมั่นใจกับเจ้าไซนเนาะคือลูกค้าที่เขาเห็นรีวิวเมื่อกี้เนาะบางคนคำอีกข้เจ้ากับบริษัทเสือไลยว่าเอ้ไม่นช่เห็นผลเท้บ่เพราะคอยไซ้มาหลายผลิตภัณฑ์แล้วคอยไซนอยก็บเไม่เห็นผลเนาะแต่ว่ามาไซ้ของเขาแล้วก็คือทุกคนได้ยินเนาะว่าจ้าเจ้า ผลิตภัณฑ์เขาดีหลายเนาะหลายๆคนที่ว่าใช่ไปแล้วเห็นผลคือค่อยเนาะเป็นคนที่ว่าทรงเครื่องครั้งท,งที่อีที่เห็นลูกค้านะเขาจะเห็นเขาจะสังเกตได้ว่าผมกับเจ้าเนาะปัญหาเส้นผมเนาะก็เห็นผมกับเจ้าบางบอกใ่นะแล้วแบบไปส่งเธอสรงเธอสามที่ก็เจ้าสั่งนะ่าจะเป็นลูกค้าประจำเนาะเสื้อสงเสื้อสามมีผมแบบว่าผมกับเจ้าแบบเริ่มหนาขึ้นแล้วก็โดดขึ้นเนาะตัวนี้แบบว่า ดีหลายเนาะทุกๆคนนะเคยไส้มามหลายเลยเนาะทับีกระเจ้ากับบริเสื้อแต่ว่ามาไส้ตัวนี้เลยแบบว่ายุดที่ตัวนี้เลยแบบว่าลงหักตัวนี้เลยไส้แล้วเห็นผมเห็นผลเนาะตัวนี้แบบว่าทั้งผู้ญิงทั้งผูซชายสามารถที่จะไส้ได้เนาะเรื่องของหัวล้านกับมาพันเนาะผู้ใดที่ผมผมบางเนาะขาดความันใจก็สามารถที่จะไส้ได้เลยเนาะตัวนี้ของเขาจะแตกต่างจากคนอื่นจากต่างแตกต่างจากแบนอื่นเพราะว่าของเขาเนาะมันจะได้เป็นเสร็จเนาะนี่เลยจะเป็นเสร็จเนาะตัวนี้เป็นเสร็จหัวเสื้อเซมพูเนาะแล้วตัวทั้อเซร่มนนาวี้ในราจะเปเ็นนนูกัลยะ ตัวข้างในเนาะจะเป็นหัวซีดสเตีห์หัวซีดซีเซาแรงหลังอาบน้ำเนาะซีเซาแรงหลังอาบน้ำเนาะแล้วก็นมัวสองสามนาทีเนาะส่วนตัวนี้เนาะตัวคูเด็ดเลยแบบคูเด็ดเลยตัวนี้เป็นเซ็ตคูเลยตัวนี้เป็นหัวเสื้อเซมพูวิธีไส้เนาะตัวนี้จะค่อนข้างที่จะอ่ายุ่งยากในเดือดแต่ว่าสีสิพยาญชนอธิบายให้ละเอียดคือถ้าผู้ใดที่ว่าไส้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เส้นเอาไปผสมกับยาสับหัวผสมกับยาสับหัวยี่ห้อใดก็ได้เนาะเอาตัวนี้ยอดหนึ่ง น้อยดหนึ่งผสมใส่กับยาดสระหัวยี่ห้อไดนก็ได้เวลาที่เขาจะสระผมปูสระทุ่มือก็ได้เนาะคือผู้หญิงผูสระผู้หญิงนี่กับประมาณสองสามมือเทื้อนึงผู้ใายกับประมาณนั้นเนาะส่วนคอยกับบ่ามือบ่ามือเนาะแต่ว่าผู้ใดที่ใส่แชมพูที่ว่าเป็นกล่องบอกว่ายี่ห้อไดนก็ได้เนาะยี่ห้อไดนก็ได้เนาะเขาเขาบเน้นว่าต้องเป็นยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งเนาะสามารถถ้าผู้ใดใส่เป็นกล่องเอาตัวนี้เทใส่แล้วก็ขยำขยำกับ แชมพูที่เป็นกระปุกที่เจ้าไซดได้เลยส่วนผู้ใดที่ไซดเป็นแชมพูแบบซองเอาตัวนี้ใส่หยอดหนึ่งเวลาที่จะซ่าผมเนาะตัวนี้ฝากไว้เลยเนาะบอกว่าเห็นผลอีหลีเนาะลูกค้าเขาตอบโจทย์ดีอีหลีเลยเนาะผู้ใดไซดก็เห็นผลทั้งนั้นเลยเนาะฝากไว้ในเด้อสเปรย์พวกผมอ Aqua แฮ i เ Serum เนาะเป็นตัวนี้เป็นสเปรย์ที่ว่าขักษาเส้นผมโดยเฉพาะเลยเนาะราคาอยู่ที่แสนห้าสิบพันกิ่เนาะส่วนนี้มีโปรโมชั่นเนาะซื้อสามแถมหนึ่งเนาะซื้อสามแถมหนึ่งเนาะผู้ใดสนใจฝากเบอร์ไว้เลยเด้อ